นอกจากนี้ฉันยังเคยได้ยินเกี่ยวกับเจี้ยวนฟาร์มาเซลติคอลของจินลิ่งแม้ว่าบริษัทนี้จะไม่มีตัวอย่างหลายประเภทแต่ทั้งหมดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ระเบิดได้ซึ่งมีผลทางยาที่ยอดเยี่ยมจินลิ่งมีบริษัทยาแห่งนี้ และจะนำไปใช้ในทางการแพทย์และการดูแลสุขภาพในอนาคตความนิยมในด้านนี้จะช่วยได้มากอย่างแน่นอน Song Wanting ไม่ได้คาดหวังว่า An Chongqiu จะให้ความสนใจกับเจี้ยวนฟาร์มาเซลติคอลและเธอก็ไม่ได้ที่จะประหลาดใจเล็กน้อย เธอถาม An Chongqiu เมื่อแอนรู้จักเจี้ยวนฟาร์มาเซลติคอลด้วยหรือไม่ ไซซาวพิลซึ่งเป็นชุดยาสำหรับการทดลองทางคลินิกที่มอบให้กับ FDA ในตอนแรกกล่าวกันว่าทำเนียบขาวใช้เป็นคลังสำรองเชิงกลยุทธ์เนื่องจากพวกเขาผลการรักษาที่ยอดเยี่ยมขณะที่เขาพูด An Chongqiu มองไปที่ Song Wanting และพูดอย่างมีความหมาย Song Wanting บอกความจริงกับคุณมิสฉันคาดเดาเป็นการส่วนตัวว่าบริษัทยานี้ต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเอ็นกงบางทีสูตรของมันอาจเป็นจัดหาโดยเอ็นกง Song Wanting รู้สึกประหลาดใจมากยิ่งขึ้นในขณะนี้ เธอไม่ต้องการเปิดเผยความสัมพันธ์กับเย่เชน หลังจากได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอกล่าวว่าฉันไม่ค่อยชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ของเจี้ยวนฟาร์มาเซลติคอล อัญญประกาศคู่เธอมองเห็นเบาะแสได้แต่ An Chongqiu ยังคงเห็นเบาะแสบางอย่างจากใบหน้าของเธอ เขาจับความไม่เป็นธรรมชาติที่ละเอียดอ่อนในการแสดงออกของ Song Wanting ได้อย่างแม่นยำดังนั้นเขาจึงสรุปในใจว่าเจี้ยวนฟาร์มาเซลติคอลต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเอ็นกง หลังจากได้คำตอบที่ต้องการ An Chongqiu ก็ไม่ได้ขยายความเกี่ยวกับเจี้ยวนฟาร์มาเซลติคอลต่อไป แต่พูดด้วยรอยยิ้ม คุณซองด้วยความนิยมของตระกูลแอนหากตระกูลแอนออกมาทำเรื่องนี้เรื่องนี้ได้กลายเป็นมากกว่าครึ่งแล้วและหากกลุ่มส่งร่วมมือกันอีกครั้งก็จะสามารถใช้ประโยชน์ในด้านการดูแลสุขภาพของจินหลิงได้อย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่จะทำกำไรได้ในอนาคตเท่านั้นแต่ยังจะมี ประโยชน์อีกมากมายนับไม่ถ้วน ขณะที่เขาพูดนั้น An Chongqiu ก็พูดอีกครั้งว่า โครงการด้านการดูแลสุขภาพได้รับการพัฒนาอย่างมากในยุโรปและสหรัฐอเมริกาแต่จีนเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นานแม้ว่าจะมีพื้นที่ตลาดขนาดใหญ่แต่ก็ยังไม่ได้รับการดำเนินการอย่างจริงจัง ปัจจุบันหลายบริษัทที่ทำเงินเร็วผมไม่ค่อยชอบทำโครงการระยะยาวแบบนี้ลงทุนสูงความรับผิดชอบสูงและวงจรยาว สิ่งเหล่านี้ไม่น่าดึงดูดใจสำหรับบริษัทที่เคยได้เงินเร็วถ้าเราทำได้จัดการธุรกิจนี้ให้ดี การทำเงินเป็นแง่มุมหนึ่ง นอกจากนี้ยังง่ายต่อการเพิ่มการจดจำทางสังคม และยังช่วยอย่างมากต่อผลกระทบทางสังคมของบริษัท ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าตอบสนองวัตถุประสงค์หลายประการ เพลงต้องการ มากเห็นด้วยกับคำตัดสินของ An Chongqiu เป็นอย่างมาก และในฐานะผู้ประมูลของฮุยชุนแดนออคชั่นเธอรู้ดีตราบใดที่การประมูลยาฟื้นฟูยังคงดำเนินต่อไป คำทำนายของ An Chongqiu จะค่อยๆได้รับการยืนยัน เมื่อจินลิ่งครองตำแหน่งผู้นำด้านการดูแลสุขภาพระดับโลกอย่างแท้จริง ผลประโยชน์ทางการค้าที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้จะมหาศาล เมื่อจินลิ่งพัฒนาอย่างจริงจัง มันจะก่อตัวเป็นเต้าเสียบขนาดใหญ่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และทุนที่สามารถยืนอยู่บนเต้าเสียบนี้จะได้รับประโยชน์มหาศาล ในขณะนี้ An Chongqiu กล่าวอีกครั้ง อย่างไรก็ตามทุนสำรองของอันเจียนั้นมีอยู่มากมาย เราสามารถสงวนทรัพยากรที่ดินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตั้งแต่เริ่มต้น ในอนาคตเมื่อจินลิ่งสามารถพึ่งพาการดูแลสุขภาพได้อย่างแท้จริงเพื่อเป็น เมืองชั้นหนึ่งมูลค่าที่ดินของทุนสำรองเหล่านี้สามารถเพิ่มเป็น2 เท่าสำหรับความร่วมมือระหว่างเราตราบเท่าที่คุณซองเต็มใจที่จะเข้าร่วมกองกำลังกับอันเจียอันเจียสามารถถือหุ้น 10% จากโครงการนี้ให้กับซอง กรุ๊ป 10% นี้นี่คือความปรารถนาของครอบครัวอันญประกาศคู่ ถ้าคุณซองยังคงต้องการมีสัดส่วนที่มากขึ้นส่วนที่เกิน 10% สามารถสมัครได้ตามปกติและครอบครัวอันสามารถขายได้ถึง 49% ของหุ้นให้กับซองกรุ๊ป ภายใต้สถานการณ์ปกติเป็นเรื่องยากที่คนอื่นจะได้รับโอกาสแม้ว่าพวกเขาจะรีบซื้อหุ้นด้วยเงินก็ตาม นอกจากนี้แม้ว่าบางโครงการของอันเจียจะเปิดให้ลงทุนแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับส่วนแบ่งการลงทุนอันเจียเข้มงวดในการเลือกหุ้นส่วนมาโดยตลอดหากสินทรัพย์ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดของเกณฑ์แม้ว่าพวกเขาจะมีเงิน พวกเขาก็จะไม่สามารถลงทุนได้ยิ่งไปกว่านั้นหากโลกภายนอกต้องการลงทุนในโครงการของอันเจียก็เหมือนกับการลงทุนในกองทุนบริหารความมั่งคั่งแม้ว่าพวกเขาจะได้รับโอกาสพวกเขาก็ต้องจ่ายอันเจียผู้ค้าค่าธรรมเนียมการจัดการจำนวนหนึ่ง และค่าธรรมเนียมการจัดการนี้ต้องได้อย่างน้อย 25% หากเป็นโครงการมูลค่า 10,000 ล้านดอลลาร์และอันเจียให้โควต้า 40% แก่โลกภายนอกดูเหมือนว่าแต่ละจุดเปอร์เซ็นต์จะเท่ากับ100 ล้านดอลลาร์ แต่ในความเป็นจริงหากโลกภายนอกต้องการได้จุดเปอร์เซ็นต์ พวกเขาต้องทำจ่ายอย่างน้อย125 ล้านเหรียญ อย่างไรก็ตามเงื่อนไขของ An Chongqiu สำหรับ Song Wanting คือการมอบหุ้นให้ Song Wanting ฟรี 10% และหากซองกรุ๊ป ต้องการสมัครสมาชิกในส่วนที่เหลือก็จะไม่มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการจัดการซึ่งแทบไม่เคยได้ยินมาก่อนในโครงการความร่วมมือของอันเจีย Song Wanting ก็ค่อนข้างวิตกอยู่พักหนึ่ง ครอบครัวแอนเสนอผลประโยชน์ครั้งใหญ่ในทันทีและเธอไม่กล้าที่จะยอมรับมันเลยแม้ว่าเย่เชนจะบอกเธอเมื่อนานมาแล้วไม่ว่า An Chongqiu จะให้เงื่อนไขอะไรแก่เธอเธอก็สามารถรับได้ทั้งหมด แต่เมื่อเธอได้ยิน An Chongqiu พูดหลังจากเสร็จสิ้นโครงการทั้งสองนี้ Song Wanting ก็ตกใจกับลายมือของแอนเจีย ดังนั้นเธอจึงลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพูดกับ An Chongqiu คุณแอนขอบคุณที่ให้ความสำคัญกับซองกรุ๊ปมากอย่างที่พูดไปคุณไม่ได้รับเงินเปล่าๆเพลงจะทำได้อย่างไร กลุ่มปล่อยให้ครอบครัวแอนขายผลประโยชน์มากมาย อัญประกาศคู่ An Chongqiu กลัวว่า Song Wanting จะไม่กล้าขอดังนั้นเขาจึงรีบพูดว่า คุณซองไม่มีภาระทางจิตใจจุดประสงค์ของความจริงใจของครอบครัวแอนคือการเสริมสร้างความร่วมมือกับซองกรุ๊ปเป็นผู้มาใหม่สำหรับจินลิ่งหากเราสามารถรวมพลังกับบริษัทในท้องถิ่นเช่นซองกรุ๊ปอันเจีย สามารถช่วยประหยัดขั้นตอนมากมายในการทำความคุ้นเคยกับตลาดท้องถิ่นและไกล่เกลี่ย ความสัมพันธ์ในท้องถิ่นเขาพูดนอกจากนี้คุณซ่งยังไม่ต้องทำตอนนี้ แค่ตอบฉันทันทีสิ่งที่ฉันพูดในวันนี้ใช้ได้เป็นเวลานาน An Chongqiu รู้ดีว่าเบื้องหลัง Song Wanting คือผู้มีพระคุณคนนั้นและถ้าเธอมาหาเธอตอนนี้และให้ของขวัญชิ้นใหญ่กับเธอ เธอจะสื่อสารกับผู้มีพระคุณคนนั้นก่อนอย่างแน่นอนเพื่อดูรายละเอียดของผู้มีพระคุณคนนั้น หมายถึงอะไรแม้ว่า Song Wanting จะได้รับคำแนะนำจากเย่เชนแต่เธอก็ไม่กล้ายอมรับผลประโยชน์ทั้งหมดนี้ในเวลานี้เมื่อได้ยิน An Chongqiu พูดเธอรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ดังนั้นเธอจึงพูดว่า ในกรณีนี้คุณแอนจะให้ฉันคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่มีปัญหา An Chongqiu พูดด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่ฉันจากไปคุณซองสามารถคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างรอบคอบหากคุณคิดว่าข้อเสนอของฉันในวันนี้โอเค เราก็สามารถนัดหมายกันใหม่ได้หรือถ้า MS เพลงไม่สะดวก คุณสามารถกำหนดผู้รับผิดชอบเพื่อนัดหมายกับฉันและพบเพื่อหารือเกี่ยวกับประเด็นเฉพาะได้ อัญประกาศคู่ ตกลงซ่งต้องการถิงพายักหน้าเบาๆและพูดว่าฉันจะให้คำตอบกับนายอันหลังจากที่ฉันคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ An Chongqiu พูดด้วยรอยยิ้มในกรณีนั้นฉันจะไม่เสียเวลาของมิสซองอีกต่อไปมิสซองยุ่งก่อนฉันจะกลับไป Song Wanting กล่าวว่าฉันจะเอาคุณออกไป